บังแจ็คครับนี่คุณไปรู้เรื่องราวมาจากไหนฮะ
แบบอยากรู้ว่ามันคือเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็เลยทักไปหากระติก
ครับ
ที่ทักไปเนี่ยเพื่อช่วยเหลือหรือยังไงครับ
คือเราต้องการช่วยเหลือเขาจริงๆนะ
แล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือรับงาน entertain แต่เรื่องนั้นน้องแตงโมเขาไม่โอเคเลย
อุ้ยนี่คุณคุยกับคุณกติกจริงหรือเปล่า
ได้คุยกับเขาเลยเจ้าตัว
แล้วได้เรื่องมายังไงบ้างล่ะ
สิ่งที่ผมไปคุยมาคุยไปคุยมาเนี่ยผมก็จับได้ว่าเขาอะได้เงินมาไอ้ก้อนหนึ่งจากผู้ใหญ่ที่มันน่าจะแถวนู่นอะแถวโรงแรมอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
อุ้ยแล้วบนเรือมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ตามที่กติกพูดนะว่าแตงโมกำลังจะอัดวิดีโอของ TikTok หรือว่าอัดวิดีโอจะลง
อืม
story ไอ จี
แล้วยังไงครับ
ไอ้ผู้ชายที่เสื้อขาดนั่นน่ะ
เขาทำอะไรฮะ
มันพูดประโยคประโยคนึงว่าเอ่อกติกพาเพื่อนมาจะลงละ
แล้วยังไงต่อ
แตงโมก็เลยถามกติกว่ามันคืออะไรจะไปโรงแรมทำไม
แล้วคุณกติกเขาว่าไงอะ
ก็ทีนี้กติกก็เล่าให้แตงโมฟังว่ารับงานจะเจอผู้ใหญ่เพื่อนเรา
อืม
แล้วทีนี้แตงโมก็โมโห
แล้วได้มีการทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้นไหมฮะ
ผมรู้สึกว่าแตงโมกับไอ้ผู้ชายเสื้อขาดเนี่ย
อืม
เขาทะเลาะกันบนเรือ
แล้วทะเลาะกันรุนแรงไหมครับ
กติกไม่ได้ไม่ได้เล่ามาว่าเขาทะเลาะกันรุนแรงไหมหรือว่าทะเลาะกันแค่ปาก
อืมอืม
อ่ะคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนี่เป็นแค่คำกล่าวอ้างจากบังแจ็คเท่านั้นนะครับลองตัดสินดูฮะ